สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาเรียนกันเกี่ยวกับ พหุนามเทเลอร์แล้วก็อนุกรมเทเลอร์ ความหมายของพหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่งอย่างง่ายๆก็คือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งอ่ะมาอ่านบทนิยามกันนิด f เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ a พหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่งหมายถึงเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ย หมายความว่าสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็คือ fa บวก f prime a คูณด้วย f ลบ a อันนี้ก็สูตรของสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งเรียนกันตอนม หก แต่พอใน Calculus หนึ่งก็เรียกพหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่ง fx มีสูตรเป็นเนี่ยตัวอย่างแรกลบ x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสองบวก สาม x บวก สิบแปด นะก็เป็นสมการกราฟเส้นสีน้ำเงินนั่นเนี่ยกำหนด a เป็นศูนย์เนี่ยก็จุดเนี้ยนะ fa มีค่าเป็น สิบแปด dy by dx หรืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเนี่ยหรือ f prime x หาอนุพันธ์ได้สูตรนี้ละ f prime ศูนย์มีค่าเป็นสามแทนค่าสูตรในสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยนี่พูดแบบม หก นะ นี่คือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง พูดแบบ Calculus หนึ่งก็ พหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่ง ของ f รอบจุด x เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเส้นตรง สีแดงอันนี้นะ y เท่ากับ สิบแปดบวก สาม x อันนี้คือพหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่ง ต่อไปเป็นพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองของ f รอบจุด x เท่ากับ a เนี่ย f เป็นฟังก์ชันมีอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ a ถึงอันดับที่สอง พอถึงอันดับที่สองเราก็หาพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองได้ สูตรก็เพิ่มมาอีกหนึ่งพจน์หนึ่งส่วนสอง factorial f double prime a คูณ x ลบ a กำลังสองถ้ามีแค่สองตัวนี้สองตัวแรกอันนี้ก็พหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่ง พอเพิ่มตัวนี้เข้ามาก็เป็นพหุนามเทเลอร์ดีกรีสอง fx มีสูตรเป็น square root x บวกหนึ่งให้หาพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองเนี่ยตรงจุด x เท่ากับศูนย์อันนี้ก็หาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง f prime f double prime นะอันนี้ก็เป็นความรู้ม หกนะสามารถหาอนุพันธ์ตัวนี้ได้ f ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง f prime ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง f double prime ศูนย์มีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสี่เราก็มาแทนค่าในสูตรเนี่ยพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองเนี่ยแทนค่าสูตรและกระจายสูตรออกมาก็ได้ว่าพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองมีค่าเนี่ยมีสูตรเป็นหนึ่งบวก x ส่วนสองลบ x กำลังสองส่วนแปดในกราฟรูปนี้เนี่ย เส้นโค้งสีน้ำเงินก็คือฟังก์ชัน fx เท่ากับ square root x บวกหนึ่งเส้นโค้งสีแดงก็คือพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองมาดูประโยชน์ใช้งานกันนิดหนึ่ง f ศูนย์จุดสี่สี่ พอแทนค่า x ศูนย์จุดสี่สี่ ลงไปก็คือ square root หนึ่งจุดสี่สี่ ถอด root ก็ได้ หนึ่งจุดสอง ประมาณค่าเนี่ยหมายถึงว่าในกรณีไม่มีเครื่องคิดเลข ประมาณค่าด้วยพหุนามเทเลอร์ดีกรีสอง ได้ค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้าแปด หรือลองแทนค่า x เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็ได้ ถอด root แล้วได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แต่พอประมาณค่าด้วยพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองก็ได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้าสี่แปดเจ็ดห้า อันนี้ก็ประโยชน์อย่างง่ายของพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองสำหรับพหุนามเทเลอร์ดีกรี n เนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขว่า f เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ a ถึงอันดับที่ n นะพอถึงอันดับที่ n ก็พหุนามเทเลอร์ดีกรี n ก็จะมีพจน์ทั้งหมด n บวกหนึ่งพจน์ fa f prime a คูณ x ลบ a จนถึงตัวสุดท้ายคือ หนึ่งส่วน n factorial f อันดับที่ n เนี่ยณจุด a คูณกับ x ลบ a กำลัง n เพราะฉะนั้นสำหรับฟังก์ชัน fx เนี่ย square root x บวกหนึ่งหาพหุนามเทเลอร์อันดับต่างๆเนี่ย อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสี่นะ อันดับสี่ก็จะมีสูตรเป็น หนึ่ง ส่วน x ส่วนสองลบ x กำลังสองส่วนแปดบวก x กำลังสามส่วนสิบหกลบห้า x กำลังสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าถ้ารู้พหุนามเทเลอร์ดีกรีสี่ เราก็จะรู้ว่าพหุนามเทเลอร์ดีกรีหนึ่ง สอง สามด้วยอนุกรมเทเลอร์มีความหมายว่ายังไงนะอนุกรมเทเลอร์ก็หมายถึงว่าถ้าฟังก์ชัน f มีอนุพันธ์ทุกอันดับนะที่จุด x เท่ากับ a เพราะฉะนั้นตัวอนุกรมเทเลอร์ก็จะมีสูตรเป็นนะอนุกรมเทเลอร์นะขณะนี้ fa บวก f prime a คูณ x ลบ a บวกไปเรื่อยๆนะเทอมทั่วไปก็ หนึ่งส่วน n factorial อนุพันธ์อันดับที่ n ที่จุด a คูณ x ลบ a กำลัง n เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็จะกลายเป็นอนุกรมเทเลอร์นะของฟังก์ชัน fx แล้วก็กรณี a เป็นศูนย์ก็เรียกว่าอนุกรมแมคคอรีอนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชันเนี่ยหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x เนี่ย fx มีสูตรเป็น หนึ่งส่วนหนึ่งลบ x อนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งลบ x กำลังสองอนุพันธ์อันดับที่สอง สองส่วน x ลบหนึ่งกำลังสาม อนุพันธ์อันดับที่สามก็หกส่วนหนึ่งลบ x กำลังสี่อันนี้ก็ใช้ฟังก์ชันที่ความรู้นักเรียนม หก หาอนุพันธ์ได้เทอมทั่วไปเนี่ยไม่ต้องใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะ สังเกตเห็นก็เขียนเลยเนี่ยแทนค่าสูตรอนุกรมเทเลอร์เนี่ย เพราะอนุกรมเทเลอร์ของ fx ตัวนี้ก็คือซิกมา x กำลัง n n เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึง infinite มองดูสูตรนี้ดีก็คือผลบวกอนุกรมเลขาคณิตพจน์แรกเป็นหนึ่งอัตราส่วนร่วมคือ x ก็ต้องใช้ความรู้มัธยมหกเนี่ยเน้นว่าม หกเลย อนุกรมตัวนี้เนี่ยหาค่าได้หรือลู่เข้าตอนที่ absolute x มีค่าน้อยกว่าหนึ่งมันเวลาพูดถึงอนุกรมเทเลอร์เนี่ยการลู่เข้านะหรือว่าโดเมนของมันที่จะใช้ได้ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะสรุปแล้ว เนี่ยหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x มีอนุกรมเทเลอร์เป็นสูตรนี้ ใช้ได้ตอนไหนใช้ได้ตอนที่ absolute x น้อยกว่าหนึ่ง อนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชัน e กำลัง x อันนี้เกินม หก ไปนิดละนะก็ระดับแคลคูลัส e กำลัง x เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ทุกอันดับเลยหาค่าได้และมีสูตรเดิมเพราะฉะนั้นที่จุด a เป็นศูนย์อนุพันธ์ก็มีค่าเป็นหนึ่งทุกค่า n พอแทนค่าในสูตรของอนุกรมเทเลอร์ ก็จะได้ว่าอนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชัน e กำลัง x มีสูตรเป็น x กำลัง n ส่วน n factorial n เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึง infinite อนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชันพื้นฐานในวิชาแคลคูลัสหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x อันนี้อธิบายแล้วนะ ผลบวกอนุกรมเลขาคณิตนั่นเอง e กำลัง x เนี่ยซิกมา x กำลัง n ส่วน n factorial log x บวกหนึ่งเนี่ยก็มีสูตรเป็นแบบนี้ เนี่ยฟังก์ชัน sin cos เนี่ยระดับแคลคูลัสเนี่ยเจอแน่นอนเนี่ยอนุกรมเทเลอร์ของ arc tan เนี่ยอ่านสูตรเองนะ ประยุกต์อนุกรมเทเลอร์กันนิดนึง ผลของ Taylor series จะได้ Euler formula เนี่ย e ยกกำลัง ix i ก็คือ square root ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับ cos x บวก i sin x เนี่ยจะลองพิสูจน์เองหรือจะไปพิสูจน์ ดูที่เนี่ยอธิบายไว้แล้วในคลิป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ได้ ไว้ในคลิปนี้ก็แนะนำให้รู้จักพหุนามเทเลอร์แล้วก็อนุกรมเทเลอร์ ประโยชน์ใช้งานก็ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ